เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่แป๋วนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณชุติมนต์นะครับศรีขำนะครับท่านเป็นบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจนะครับหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งของเรานะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับพี่แป๋วครับ
ครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ คุณเฮาคุณเบนแล้วก็คุณวุฒิท่านผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทางบ้านด้วยค่ะ
พี่แป๋วคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ค่ะ
มากๆเลยนะครับพี่แป๋วครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะครับไม่ทราบว่า
พี่แบบ
ค่ะยินดีค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาข่าวเศรษฐกิจมีอะไรร้อนแรงไหมครับท่านครับ
ในแวดวงเศรษฐกิจก็ตอนนี้ก็ผลที่เกิดขึ้นของมาตรการ
ครับ อืม
ครับ
ก็กำลังจะทยอยเกิดขึ้นนะคะ
โอ้ครับ
ครับครับ
ทั้งทิศทางที่คสช.เศรษฐกิจได้ดำเนินการมาแล้วหลายมาตรการที่ทำไปไม่ว่าจะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมได้แก่ตอนนี้กำลังเริ่มการปฏิรูป
ครับ อืม ครับ
รัฐวิสาหกิจแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนเพราะว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องการทำแผนพลังงาน
ครับ
อืม
การทำแผนพลังงานก็มีการคุยกันเยอะแล้วว่าต้องจัดระบบให้สามารถดำเนินไปได้แล้วก็
ครับ
ต้องดูทั้งระบบต้นไปถึงการใช้จนถึงปลายน้ำเลยแล้วก็
ครับ
อืมครับพี่แป๋วครับ
ต้องลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ
โอ้ครับ
อ๋อ
นอกจากนี้ล่าสุดเมื่อเช้านี้ที่บอกว่ามีการ
ครับ
ดูแลเฉพาะของพืชพลังงานสี่ชนิด
ครับ
สี่ชนิด
ที่
อืม
ครับ
เป็นพืชสำคัญของเมืองไทยก็ได้แก่ข้าวโพดมัน
ครับ
ครับ
อืม
สำปะหลังอ้อยแล้วก็ปาล์มน้ำมัน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งสี่ตัวหลักพืชเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันก็เชื่อมโยงต้องบอกว่าก็เชื่อมโยงไปกับเศรษฐกิจไทยแล้วก็เรื่องของพลังงานด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาดูแลแล้วก็เริ่มการดูแลจัดระบบคาดว่าในส่วนตัวของนักข่าวเศรษฐกิจคาดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะ
ครับท่าน
มีการ ดูปริมาณการผลิตให้เพียงพอไม่ให้เกินหรือไม่ก็ถ้าตัวไหนที่สามารถเอาไปผลิตต่อเนื่องเป็นด้านพลังงานได้ก็คงจะเพิ่มแล้วก็อาจจะ
ครับ อืม โอ้ครับ
ไปถึงขั้นการใช้เทคโนโลยีในการผลิตทำให้
โอ้ ครับ
ราคาพืชพลังงานหรือว่าพืชเศรษฐกิจของเราเนี่ย
ครับ
มีความมั่นคงแล้วก็
อืมครับ
ให้ราคาเพิ่มขึ้นกับเกษตรกรผู้ผลิต
ครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาก็
ครับครับ
ครับ
คือ ดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคมี
อืมครับ
อืมครับ
การปรับตัวสูงขึ้นในรอบ15
ครับ
ปีต้องบอกว่า
อืม
ปรับตัวดีนะคะถ้าเทียบระยะยาวแสดงว่าตอนนี้ความเชื่อมั่นของ
ครับ
คนใช้จ่ายในระบบเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ก็กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเราดูทิศทางเพราะว่าความชัดเจนในการไม่ว่าจะ
ครับ
ทำงบประมาณใหม่
ครับ
มีรัฐบาลชั่วคราวหรือคณะทำงานชั่วที่จะมาเข้าใหม่มาทำงานใหม่เนี่ย
ครับ
สารต่อไปมันจะทำให้งบประมาณที่ออกมาไม่สะดุดแผนการลงทุน
อืมครับ
ที่รัฐบาลวางไว้
ครับ
ก็จะเดินดำเนินต่อไปได้อะค่ะ
โอ
อืม้
ครับพี่แป๋วครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งปิดตลาดหุ้นที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืมครับ
จะสังเกตได้ว่าหุ้นบวก
อืมครับ
ปัน
ก็แสดงว่า
พี่แป๋วครับ
อ่าครับ
ถ้ามองง่ายๆส่วนหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เริ่มมีการเข้ามาซื้อขายหุ้นมากขึ้นจากก่อน
ครับ อ๋อครับ
อืม
จากความมั่นใจหรือจากการซื้อขายเก็งกำไรก็แล้วแต่ว่า
อืม ครับ อืมครับ
ก็ทำให้ตลาดเราบวกขึ้นเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนค่ะ
อ๋อ
อืมครับ
อืมเพราะว่าอย่างปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็บวกเยอะเหมือนกันนะครับถึงแม้อาจจะไม่ถึง
บวก 4นะคะบวก 4กว่า
ครับ อืมครับก็แสดงว่า
อืม
ถ้าอย่างนี้มองได้ไหมครับว่าเทรนด์หุ้น เริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นแล้วฮะตอนนี้เรายังมีกำลังใจ
คือตลาดหุ้นเนี่ยถ้ามันไม่มีวิกฤตอะไรหรือไม่มีผลกระทบอะไรถ้าเป็นการซื้อการขาย
ครับ ครับ
ถ้าเราอย่างเราเนี่ยเราเห็นว่าตอนนี้ตลาดหุ้นกำลังดีถาเราเป็นนัก
ครับ ครั้บ
ครับ
ลงทุนระยะสั้น
ครับ
ครับ
เราก็อาจจะเข้าไปเล่นด้วยแต่ระยะยาวเนี่ยเขาก็ลงทุนของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาเลือกลงทุนในส่วนที่เฉพาะเหมาะเจาะกับตัวเอง
อืม อืมครับ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ ครับ
เมื่อนั้นก็ทุกคนต้อง ระมัดระวังตัวเองก็จะคือจะบอกว่าตกใจง่ายก็อาจจะเทขายแต่ว่าเป็นการเทขายช่วงแรกๆแล้วพอ
ครับ อืม อืมครับ ครับ
สถานการณ์นิ่งๆดูแล้วปลอดภัยก็เข้าไปลงทุนต่อมันจะเป็นไซเคิลอยู่อย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่อง
ครับ อืมครับพี่
อืม
ปกติเลย
ครับเท่าที่เราจับทิศทางนี่ถ้าแนวโน้มหมวดพวกพลังงานนี่น่าจะดีไหมครับพี่แป๋วครับในมุมมองพี่แป๋วครับ
ในมุมมองของนักข่าวเศรษฐกิจหุ้นในกลุ่มพลังงานยังน่าสนใจค่ะเพราะ
ครับ ครับ อื
อืม
ม
ว่า แผนพลังงานของรัฐบาลที่กำลังจะออกมาเนี่ย
ครับท่านครับ
ครับ
เรารู้อยู่แล้วแหละว่าการหาแหล่งพลังงานใหม่ๆเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแหล่งพลังงานใหม่ๆของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานแสงแดดพลังงานน้ำ
ครับ ครับ อืมครับ ครับท่านครับ
หรือพลังงานอะไรก็แล้วแต่ที่จะมีมาทดแทนได้
ครับ ครับ
แล้วที่ผ่านมาบริษัทต่างๆก็จะพูดถึงพลังงานแสงอาทิตย์กันมาก
อืม
มันเป็น
อืม
กลุ่มที่น่าสนใจใน
ครับ
อนาคต
ครับ
คือรัฐบาลคงมองนะคะรัฐบาลคง ไม่เอาพลังงานแหล่งใดแหล่งหนึ่งเป็นหลักแต่อาจจะผสมผสาน
ครับ ครับ
ครับ
การผสมผสานไม่ว่าเราจะเลือกลงทุนพลังงานในส่วนไหน
ครับท่านครับ
แต่ถ้ามันอยู่ในกลุ่มพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนของเดิมมันก็น่าสนใจทั้งหมดนะคะ
อืมครับ ครับอย่างนี้ขอทิ้งท้ายถึงสัปดาห์หน้าต้องติดตามประเด็นเศรษฐกิจอะไรบ้างครับพี่แป๋วครับ
อืม
สัปดาห์หน้าต้องติดตามการ
ครับ
เขาเรียกอะไรการปฏิรูป
อืมครับ
ระยะที่สองเพราะว่าการเมืองตอนนี้มันไปกับเศรษฐกิจและการลงทุน
อ๋อครับ อ๋อครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารูปแบบออกมา สังคมโดยรวมเห็นว่าดีไม่ว่าการจะเลือก
ครับ
ตั้งหรือการรับสมัครสปช.หรือการแต่งตั้งตัวนายกรัฐมนตรี
อืมครับ ครับ
เราก็ยังต้องติดตามดูอยู่เพราะว่าพออะไรชัดเจนออกมาแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
feedback ที่กลับมาถ้าดี
ครับ
ถ้าไม่มีใครคัดค้านหรือว่าโดยรวมเห็นด้วยว่าควรจะเป็นแบบนั้นมันก็จะส่งผลกับด้านเศรษฐกิจด้านความเชื่อมั่น
อืม ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามความเชื่อมั่นของ พื้นฐานเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ครับครับ
ถ้ามันยังคงอยู่เนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นอะไรเราก็ยังสามารถประคับประคอง
ครับ
เศรษฐกิจของเราไปได้เพราะว่า
อืม ครับ
ตอนนี้เราลดการพึ่งพาต่างชาติเยอะปัจจุบันแม้ต่างชาติจะ
อืมครับ
บางประเทศจะยังไม่เห็นด้วยกับ
ครับ
ระบบการบริหารเฉพาะกิจช่วงนี้ของเรา
อืม ครับท่านครับ
แต่เราก็ยังไปได้เศรษฐกิจเราก็ยังดีเศรษฐกิจเราก็ยังโตนั่นแสดงว่าส่วนหนึ่งอ่ะเราโตด้วยตัวของเราเอง
ครับ โอ้ครับ
ถ้าอนาคตเราชัดเจนแล้วก็เป็นไปตามกฎระเบียบมีรัฐบาลแน่นอนจาก
ครับ
ความถูกต้องที่เขาเห็นว่าเขาชอบแบบนั้นเราก็จะยิ่งมีแรงบวกเข้าไปเสริมเศรษฐกิจของเราค่ะ
ครับ โอ้ครับได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่แป๋วมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมคุณวุฒิและคุณเบนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับพี่แป๋วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่แป๋วนะครับคุณชุติมนต์นะครับศรีขำนะครับท่านเป็นบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจนะครับหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ